สวัสดีครับ ผมนายพชร ศรีทอง เลขที่8 ปวส 1/12 วันนี้ผมจะมานำเสนอวิชาต้นทุนและโลจิสติกส์นะครับ ร้านที่ผมจะมานำเสนอคือร้านขนมครกนะครับ การแยกบอมของขนมครกไส้ข้าวโพดผมจะมี 5 ระดับนะครับ ระดับที่ 1 น้ำตาลทราย เกลือ ข้าวโพด กะละมัง ระดับที่ 2 แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว กะทิ น้ำร้อน หัวกะทิ ระดับที่ 3 แป้งขนมครกผสม กายหยอด ระดับที่ 4 ถังแก๊ส เตาขนมครก ระดับที่ 5 ช้อนแคะขนมครก ใบตอง บรรจุภัณฑ์ครับ ลำดับต่อมาขนมครกไส้มันม่วงจะมี 5 ระดับนะครับ ระดับที่ 1 น้ำตาลทราย เกลือ มันม่วง กะละมัง ระดับที่ 2 แป้งข้าวเจ้า น้ำอุ่น กะทิ น้ำ หัวกะทิ ระดับที่ 3 แป้งขนมครกผสม กายหยอด ระดับที่ 4 ถังแก๊ส เตาขนมครก ระดับที่ 5 ช้อนแคะขนมครก ใบตอง บรรจุภัณฑ์ครับ การแยกบอมขนมครกไส้เผือกจะมี 5 ระดับครับ ระดับที่ 1 เกลือป่น เผือกหอม กะละมัง ระดับที่ 2 แป้งข้าวเจ้า ผงเผือก กะทิ น้ำเปล่า น้ำตาลมะพร้าว ระดับที่ 3 แป้งขนมครกผสม กาหยอด ระดับที่ 4 ถังแก๊ส เตาขนมครก ระดับที่ 5 ช้อนแคะขนมครก ใบตอง บรรจุภัณฑ์ครับ การแยกบอมขนมครกไส้ต้นหอมจะมี 5 ระดับครับ ระดับที่ 1 น้ำตาลทราย ต้นหอม กะละมัง ระดับที่ 2 แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว เกลือ น้ำร้อน หัวกะทิ ระดับที่ 3 แป้งขนมครกผสม กาหยอด ระดับที่ 4 ถังแก๊ส เตาขนมครก ระดับที่ 5 ช้อนแคะขนมครก ใบตอง และบรรจุภัณฑ์ครับ และสุดท้ายการแยกบอมขนมครกไส้ฝอยทองจะมี 4 ระดับครับ ระดับที่ 1 หัวกะทิ แป้งขนมครก เกลือ ฝอยทอง น้ำตาลทราย กะละมัง ระดับที่ 2 แป้งขนมครกผสม กายหยอด ระดับที่ 3 ถังแก๊ส เตาขนมครก ระดับที่ 4 ช้อนแคะขนมครก ใบตอง และบรรจุภัณฑ์ครับ จุดคุ้มทุนของขนมครกไส้ข้าวโพดนะครับ ต้นทุนแปรผัน VC เท่ากับ 23 แป้งข้าวเจ้า 2 บาท แป้งข้าวเหนียว 2 บาท กะทิ 2 บาท น้ำร้อน 1 บาท หัวกะทิ 4 บาท น้ำตาลทราย 3 บาท เกลือ 2 บาท ข้าวโพด 2 บาท ใบตอง 5 บาท ต้นทุนคงรวมเท่ากับ 6,100 ค่าเช่าที่ 5,000 บาทต่อเดือน ค่าจ้างพนักงาน 1 คน 300 บาทต่อวัน กะละมัง 60 บาท กาหยอด 2 อัน อันละ 60 บาท เท่ากับ 120 บาท ถังแก๊ส 380 บาท เตาขนมครก 200 บาท ช้อนแคะขนมครก 2 อัน อันละ 20 บาท เท่ากับ 40 ราคาต้นทุน 35 ลบ 23 เท่ากับ 12 ราคา 35 ต้นทุนผันแปร 23 ต้นทุนคงที่รวม 6,100 กำไรส่วนเกินเท่ากับ 12 ราคาเท่ากับ 35 บาท ต้นทุนผันแปรเท่ากับ 23 บาท ต้นทุนคงที่รวมเท่ากับ 6,100 บาท กำไรส่วนเกิน 12 บาท การคำนวณหาจุดคุ้มทุนเท่ากับ 6,100 หาร 12 เท่ากับ 508 จุดคุ้มทุนของขนมครกไส้มันม่วง ต้นทุนผันแปรเท่ากับ 23 บาท เป็นแป้งข้าวเจ้า 2 บาท น้ำอุ่น 1 บาท น้ำ 1 บาท กะทิ 2 บาท น้ำร้อน 1 บาท หัวกะทิ 4 บาท น้ำตาลทราย 3 บาท เกลือ 2 บาท มันม่วง 3 บาท ใบตอง 5 บาท ต้นทุนคงรวมเท่ากับ 6,100 เป็นค่าเช่าที่ 5,000 บาทต่อเดือน ค่าจ้างพนักงาน 1 คน 300 บาทต่อวัน กะละมัง 60 บาท กาหยอด 2 อัน อันละ 60 บาท เท่ากับ 120 บาท ถังแก๊ส 380 บาท เตาขนมครก 200 บาท ช้อนแคะขนมครก 2 อัน อันละ 20 บาท เท่ากับ 40 บาท กำไรส่วนเกิน ราคา ต้นทุน 35 ลบ 23 เท่ากับ 12 บาท ราคา 35 บาท ต้นทุนผันแปร 23 บาท ต้นทุนคงที่รวม 6,100 บาท กำไรส่วนเกิน 12 บาท การคำนวณหาจุดคุ้มทุน 6,100 บาท หาร 12 เท่ากับ 508 จุดคุ้มทุนของขนมครกไส้เผือก ต้นทุนผันแปรเท่ากับ 23 บาท แป้งข้าวเจ้า 2 บาท น้ำอุ่น 1 บาท กะทิ 2 บาท เกลือป่น 2 บาท น้ำตาลมะพร้าว 4 บาท เกลือ 2 บาท เผือกหอม 3 บาท ใบตอง 5 บาท ต้นทุนคงรวมเท่ากับ 6,100 แบ่งเป็นค่าเช่าที่ 5,000 บาทต่อเดือน ค่าจ้างพนักงาน 1 คน 300 บาทต่อวัน กะละมัง 60 บาท กาหยอด 2 อัน อันละ 60 บาท เป็น 120 บาท ถังแก๊ส 380 บาท เตาขนมครก 200 บาท ช้อนแคะขนมครก 2 อัน อันละ 20 บาท เป็น 40 บาท กำไรส่วนเกิน ราคา ต้นทุน 35 ลบ 23 เท่ากับ 12 บาท ราคาเท่ากับ 35 บาท ต้นทุนผันแปรเท่ากับ 23 บาท ต้นทุนคงที่ 6,100 กำไรส่วนเกิน 12 บาท การคำนวณหาจุดคุ้มทุน 6,100 หาร 12 เท่ากับ 508 จุดคุ้มทุนของขนมครกไส้ต้นหอม ต้นทุนผันแปรเท่ากับ 19 บาท แป้งข้าวเจ้า 2 บาท แป้งข้าวเหนียว 2 บาท กะทิ 2 บาท น้ำร้อน 1 บาท น้ำตาลทราย 3 บาท เกลือ 2 บาท ต้นหอม 2 บาท ใบตอง 5 บาท ต้นทุนคงรวมเท่ากับ 6,100 เป็นค่าเช่าที่ 5,000 บาทต่อเดือน ค่าจ้างพนักงาน 1 คน 300 บาทต่อวัน กะละมัง 60 บาท กาหยอด 2 อัน อันละ 60 บาท เท่ากับ 120 บาท ถังแก๊ส 380 บาท เตาขนมครก 200 บาท
เตาขนมครก 200 บาท
ช้อนแคะขนมครก 2 อันอันละ 20 บาทเป็น 40 บาท
ช้อนแคะขนมครก 2 อันอันละ 20 บาท เป็น 40บาท
กำไรส่วนเกิน
กำไรส่วนเกินราคาต้นทุน
ราคาต้นทุน 35 ลบ 19 เท่ากับ 16 บาท
35 ลบ 19 เท่ากับ 16 บาท
ราคาเท่ากับ 35 บาท ต้นทุนผันแปรเท่ากับ 19 บาท ต้นทุนคงที่ 6,100 กำไรส่วนเกิน 16 บาท การคำนวณหาจุดคุ้มทุน 6,100 หาร 16 เท่ากับ 381 จุดคุ้มทุนของขนมครกไส้ฝอยทอง ต้นทุนผันแปรเท่ากับ 25 บาท แป้งขนมครก 5 บาท กะทิ 2 บาท หัวกะทิ 4 บาท น้ำตาลทราย 3 บาท เกลือ 2 บาท ฝอยทอง 4 บาท ใบตอง 5 บาท ต้นทุนคงรวมเท่ากับ 6,100 แบ่งเป็นค่าเช่าที่ 5,000 บาทต่อเดือน ค่าจ้างพนักงาน 1 คน 300 บาทต่อวัน กะละมัง 60 บาท กาหยอด 2 อัน อันละ 60 บาท เท่ากับ 120 บาท ถังแก๊ส 380 บาท เตาขนมครก 200 บาท ช้อนแคะขนมครก 2 อัน อันละ 20 บาท เป็น 40 บาท กำไรส่วนเกิน ราคา ต้นทุน 35 ลบ 25 เท่ากับ 10 บาท ราคา 35 บาท ต้นทุนผันแปรเท่ากับ 25 บาท ต้นทุนคงที่รวม 6,100 กำไรส่วนเกิน 12 บาท การคำนวณหาจุดคุ้มทุนเท่ากับ 6,100 หาร 10 เท่ากับ 610